พระอภัยมณีต้อง
สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมา
ลืม ให้บุญภาลาได้คู่นางเงือกบ่เลือกความทางเคียงเจ้าอยากไง ผีเสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคือใจจังใด มาตัวบอกอายทั้งในทำใหญ่ที่ขอปันใจให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อยอายทิ้งลูกน้อยกับเมียน้อย
มาเสียงแม่
ถึงหักเขาอยู่กินกันมา
วันนี้
แต่มามือนี้
พี่หมิวไม่สบายเนาะ
ขาดลอย
ฮักแพงก็เลยทำหน้าที่แทนจ้ะ
น้องเป็นนางยักษ์อายเลยบ่ฮักมันเจ็บบ่คอยมาเบิดทั้งสิ้นกินตายอายถอยความฝันหลุดลอยเพราะอายจากไป พระอภัยมานี้ น้องสิขอความทางกับเจ้าที่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอแค่เงาพระอภัยมานี้ สิบ่ทิมบ่ปาสิหักบ่ลาจากใจที่มีเพื่อของให้อายจนชั่วชีวิตอายอีหลีคนให้ กับน้อง
พี่เกิดสมุทรเจ้าตัวใจอายอย่าแปลกแผงกายนั่งมาเป็นคนอยู่กินกันมาตั้งดนสุดทนจะทนพระเจ้าเป็นอยากมา สุดท้ายอายหนีจากธรรมที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนานมาอยู่กอบแก้วพิสดารพระเจ้าบันดาลพระพาชวนหนีไป
คนบ่สบายหลายแฮงพี่น้องก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อแม่ติ๋มก็กินยาและเป็นเบอร์ยาอยู่
จึงให้มาฤาษีคอยช่วยได้หนตาลังเพื่อที่ขอเขาแน่นไกลที่เพื่อสมุทร
น้องหมิวก็ไม่สบาย ก็เลยให้
มาไม่ไหวจึงต้องตอบใจใน
น้องฮักแพงมาทำหน้าที่แทนเอื้อยเนาะ
มันจริงใจแด่ดินโอยดินตายคือว่าใจแด่ดินโอยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่หลีกความทางฟังความสั่งกับนั่งเมื่อคนดีเป็นผู้บารมีมองพระนั่งเงือกเจ้าให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีอย่าห้ามฮ้อนสามีผู้เคยคะนิ่งไก่จับปีใดประมนใจคนดีจับปีใดประมนใจคนดีล่วงลงใจนาทีตอมใจไผมาตอมใจว่าไผมาไผมาไว้ไผมา
ต้องขอบคุณน้องฮักแพง
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายที่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องเป็นอายอภัยเมื่อนี้ แล้วสิขอเป็นเมียแพงอายพาเอาภัยมานี่ที่เป็นลูกเต้าไปหาที่นี่ทางอาย อย่าหำพอ พันธุรักศิลาตายก่อนแต่ยังห้ามพร พระอภัย มณีเนา อายบ่หักอีหลี
ผีเสื้อสมุทร พี่บ่ฮักเจ้า เจ้านั่นกลับไปซะ
พระอภัยมณี น้องสิขอหวนฮักกับเจ้าพี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอแค่เจ้าพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจพี่นี้เพื่อของอีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไทยของน้อง
ครูพักรักจำพี่น้อง
สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจพี่
ครูพักรักจำ ก็ถือว่าน้องน่ะพัฒนาการเก่ง
นี้เพื่อของอีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลี คนไทยของน้อง
ตลก ต่อไปเป็นตลกใช่ไหมลูก เดี๋ยว ขออีกรอบหนึ่ง น้องฟ้าใสลูก เวลามันเป็นเพลงผสมสามคนเนาะ นั่นหมายความว่าเราอ่ะจะต้องร้องคอมาก่อน แล้วมาถึงท่อนเรามันถึงต่อได้ ถ้าหนูแบบไม่ได้ร้องคอมาแต่แรก หรือว่า ทำอารมณ์มาแต่แรกนะ มันจะกระโดดเลยปุ๊บขึ้นมาเลยลูก ลองอีกทีหนึ่งแล้วก็
พระอภัย
คำแพงครับขอ inner ขอ inner นิดนึง รักคนไหน แล้วรู้สึกคนไหน เอาให้หน่อยเพราะว่า
พระอภัยมัน
โชว์นี้ มันน่าจะเป็นโชว์ที่ทุกคนอยากมาดูนะลูก
ผ่อนผ่อนแล้วก็ปล่อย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 ลมหายใจของเรา
ขออีกทีลูกขออีกที
แม่นบ่แม่นว่าปี๊ดขึ้นกับหม้องมันสิเฮ็ดให้ไหล สำหรับ
ถ้าเสียงไม่ถึงเอา inner สู้นะลูก
เด็กที่ไม่มีประสบการณ์ต้อง
ขอแบบ
ปล่อย
ใส่สุดให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะได้คอมเมนต์ถูกลูก
น้ำเสียงจึงเบา แต่ว่า
เพราะว่าถ้าเกิด
ก็มีพลังเสียงอยู่นะพี่น้องยัง
เราคิดว่ามันคือการซ้อมแล้วไม่ใส่สุดอ่ะ คนคอมเมนต์ไม่ได้ลูก แล้วเดี๋ยวพอไปออกงานอ่ะ
เนี่ย
เราก็จะมีหลุมดำให้พ่อเสมอ
ได้อยู่นะ
วันนี้หนูพอดีป่วย พอดีไม่เอาลูก ไหนลองสุดมาดูดิจะได้คอมเมนต์กันได้ ดีไหม เนาะเพราะว่า มันยากมากเลยลูกกับการที่จะทำโชว์สักโชว์หนึ่งแล้วให้คนพูดถึงกันเป็นกระแสได้ แดนเซอร์ครับเฮียขอแป๊บหนึ่งลูกแดนเซอร์
เงือกน้อยเงือกน้อยทำหน้าที่แทนมื้อนี้
แดนเซอร์ครับ ฟังกันนิดนึงดีไหม
เงือกน้อยนางเงือกน้อย
นะครับมานิดเดียวนิดเดียวลูกเพราะว่าทุกคนตั้งใจนะ มันเป็นเรื่องโคตรโชคดีของวงเราเลยครับที่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งตั้ง แล้วมีโชว์ที่ทุกคนตอนนี้เป้าอยากจะดู
แม่นแม่น มันนั่งอยู่
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้อยากให้ทุกคนรู้สึกแล้วก็ คิดตามพ่อ อยากให้ตั้งใจกับโชว์นี้จริงๆทุกโชว์ก็ดีหมดแหละแต่โชว์นี้ ในเมื่อเป็นกระแสแล้วเนี่ย เนาะใส่ใจให้หน่อยแล้วมันจะดึงทุกโชว์ของเราขึ้นมาหมดเลยลูกนะเพราะนั้น ตอนนี้นะฮะไม่มีอุปกรณ์ก็ช่างแต่ขอ inner นะคนที่อยู่ข้างยักษ์คนที่อยู่ข้างนางเงือกส่งพลังให้เขาหน่อยลูก คนที่อยู่ข้างพระอภัยมณีส่งพลังให้เขาหน่อยว่าเธอ เมียเธอกำลังจะมาตามเธอคืนเนี่ยต้องรู้สึกยังไงนะขอนิดนึงมันคือ musical แล้วลูกมันไม่ใช่การมาออกร้องเพลง ให้ฟังเฉยๆนะอ่ะนักดนตรีครับรบกวนครับขอบคุณครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ร่วมกับเครื่องดื่มM150ขอนำท่านมาสัมผัสกับอีกหนึ่งโชว์สวยๆจากเล่าขานตำนานสุนทรภู่กวีเอก เรื่องราวของพระอภัยมณี ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้อง
อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ลือ ให้บุญพลาได้ผู้นางเงื อกบ่